สวัสดีค่ะนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาภาษาไทย กันต่อเลยนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิดแบบรวบยอดนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องนี้กัน ทบทวนนิดหนึ่งนะคะ แผนภาพความคิดแบบรวบยอดเหมาะกับงานเขียนแนว สารคดีหรือข้อเท็จจริงต่างๆเห็นไหมคะแบ่งออกเป็นสามประเภท ก็คือการจัดแผนภาพความคิดเป็นหมวดหมู่ ก็คือเรียนมาแล้วนะคะ อย่างที่สองก็คือจัดแผนภาพความคิดเป็นตารางเปรียบเทียบ นะคะคาบที่ผ่านมาน้องเรียนเรื่องนี้เลย อ่าแล้วก็วันนี้การจัด แผนภาพความคิดเป็นแบบวงกลมนะคะของน้องอยู่ในหน้าห้าสิบเจ็ดในหลักภาษานะคะ เรามาดูกันนะคะที่เรียนวันนี้ก็คือ นะคะเรายังอยู่ในแผนภาพความคิดแบบรวบยอดชนิดที่สามที่เรียนวันนี้นะคะ จัดแบบ วงกลม นะคะแผนภาพความคิดแบบวงกลมจะมีลักษณะแบบนี้นะคะเปิดหนังสือแล้วหน้าห้าสิบเจ็ดนะคะน้องๆป .ห้า จะเห็นว่า แผนภาพความคิด การจัดแบบเปรียบเทียบแบบวงกลม เพื่อเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่าง อ่ะดูนะคะแผนภาพความคิดแบบวงกลมจะมีลักษณะแบบนี้นะคะนี่สิ่งที่ต่างกัน ถ้าสิ่งที่เหมือนกันจะอยู่ในวงกลมเดียวกันเห็นไหมคะนี่สีม่วงเข้มเนี้ยอยู่ในวงเดียวกัน นี่เหมือนกัน อ่าทีนี้มีความแตกต่างเห็นไหมคะคนละสีต่างกันอยู่ในกลุ่ม ไม่ได้อยู่วงกลมเดียวกัน นะคะนั่นคือต่างกันเพราะฉะนั้น แบบวงกลมเนี้ยจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าความเหมือนหรือความต่าง นะคะ อ่ะเรามาดูนะคะในหนังสือของน้องไม่มีรายละเอียดมากมายนี่ครูเอามาฝากนะคะแผนภาพความคิดแบบวงกลมหรือเรียกว่าแผนภาพเวอะไรลูก เวไดอะแกรม นะคะใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นสิ่งที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย แผนภาพความคิดรวบยอดแบบวงกลมเนี้ยเหมาะสำหรับเปรียบเทียบข้อมูลสองประเด็น แต่เมื่อไหร่ที่เราเปรียบเทียบอยากเปรียบเทียบเป็นข้อมูลสามประเด็นเนี้ยสามารถเพิ่มวงกลม เป็นสามวง นะคะ เอาใหม่นะคะ แผนภาพความคิดแบบวงกลมเหมาะสำหรับเปรียบเทียบข้อมูลสองประเด็น หากต้องการเปรียบเทียบข้อมูลสามประเด็น สามารถเพิ่มวงกลมได้อีกเป็นสามวง นะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะของนักเรียน สามคนนี้ นี่ไงคะเป็นวงกลมอ่านี่มีใครบ้างมีภูผา มีวงกลมนี้มีก้องภพมีอีกวงกลมหนึ่งมาลินีอ่านักเรียนสังเกตดูนะคะวงกลมวงกลมนอกวงกลมเนี่ยเห็นไหมคะนี่ภูผาเขาชอบว่ายน้ำ เห็นไหมคะไม่มีวงกลมอะไรมาเกี่ยวเลย ภูผาเนี่ยชอบว่ายน้ำ ของเขานะคะ ก้องภพชอบภาษาไทย อืม อ่านลองดูนะลูก ส่วน มาซินีชอบอะไรลูกชอบกินก๋วยเตี๋ยว มาลินีนะลูกมาลินีชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่าเรามาดูวิธีอ่านกันนะคะ เรามาดูวิธีอ่าน ภูผาเนี่ยชอบไม่เหมือนใครก็คือชอบว่ายน้ำก้องภพนี้ชอบวิชาภาษาไทยไม่เหมือนใคร มาลินีชอบกินก๋วยเตี๋ยวไม่เหมือนใครเห็นไหมคะเห็นนอกวงกลมแต่ ทั้งสามคนเป็นนักเรียนชั้นป ห้า เห็นไหมคะสามวงเลยมาชนกันตรงนี้ที่เหมือนกันก็คือเป็นนักเรียนชั้นป ห้า อ่ะทีนี้เราอ่านเราอ่านที่เหมือนกัน นะคะที่เหมือนกันต่อ ที่เหมือนกันดูในวงกลมของภูผาชอบว่ายน้ำ ภูผาชอบ ชอบว่ายน้ำเนี่ยดูที่เหมือนกับเหมือนกับก้องภพตรงไหนเนี่ยวงกลมมาที่ก้องภพก็คือเป็นเด็กผู้ชายเหมือนก้องภพ เห็นไหมคะ อ่าวงกลมของภูผาไปไหนอีกชอบเลี้ยงหมา ชอบเลี้ยงหมาเหมือนอะไรลูกนี่เหมือนลาทินี ลาลินีเห็นไหมคะไอ้มาลินีเห็นไหมคะชอบเลี้ยงหมาเหมือนมาลินี อ่าวงกลมเข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ อ่าวงกลมเข้าไปไหนอีก ของก้องภพชอบวิชาภาษาไทยนอกนั้นจะชอบชอบเหมือนมาลินีเนี่ยมาตรงนี้ชอบเล่นเกมเหมือนมาลินี อ่าแต่มาลินีเนี่ยชอบเลี้ยงหมาเหมือนภูผา อ้าวนี่คือความเหมือนหรือความต่าง นะคะอ่าแต่ทุกคนทั้งสามคนเนี่ย ที่ไม่เหมือนกันก็คือ ภูผาชอบว่ายน้ำก้องภพชอบวิชาภาษาไทยมาลินีชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่เหมือนกันหมดทุกอย่างก็คือเป็นนักเรียนชั้นป ห้า เหมือนกัน นะคะอ่านอกนั้นก็จะเหมือนกันหรือต่างกันกับแต่ละคน นะคะนี่คือวิธีอ่านแบบวงกลมนะคะเหมือนหรือต่างกัน ลักษณะเป็นแบบนั้นนะลูก อ่ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะถ้าเราเห็นโจทย์เป็นแบบเนี้ยตัวอย่างแผนแผนภาพความคิดรวบยอดเนี่ยแบบวงกลม อ่ะครูอ่านให้ฟังนะคะถ้าเราเจอแบบนี้เขาบอกว่าเราเขียนแบบวงกลม แผนภาพความคิดแบบวงกลมนะคะ หญิงชอบเลี้ยงปลาและชอบกินเผือกเหมือนจอย และจอยก็ชอบกินอาหุ่นด้วย ส่วนมดชอบกินขนุน และเด็กทั้งสามคนเป็นผู้หญิง จอยและมด ชอบว่ายน้ำเหมือนกันส่วนมดและหญิงชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกันอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปสร้าง นะคะก่อนที่เราจะไปสร้างแผนภาพความคิดรวบยอดแบบวงกลมเนี่ยเราต้องรู้ที่เหมือนกันหรือต่างกันก่อนนะคะที่เหมือนกันก็คือเหมือนกันอะไรคือเป็นผู้หญิง เด็กเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งสามคน เห็นไหมคะ แล้วก็หญิงนี้ชอบอะไรชอบเลี้ยงปลาและชอบกินเผือกเหมือนจอยอ่าสิ่งที่เหมือนกันหญิงกับจอยก็คือชอบเลี้ยงปลาและกินเผือกเหมือนกันส่วนจอยชอบกินอาหุ่นด้วยส่วนมดก็ชอบกินขนุนต่างกันแล้ว นะคะ จอยและมดชอบว่ายน้ำเหมือนกันอ่าเราเจอเหมือนกันต่างกันแล้ว ส่วนมดและหญิงชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนกัน อ่ะเวลาขึ้นเป็นแผน แผนภาพ รวบยอดวงกลมลองดู สิ่งที่เหมือนกันที่ครูบอกเมื่อตะกี้อะไรลูกนี่วงกลมมา ด้วยกันก็คือเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะเนี่ยวงกลมเหมือนกันตรงกลางเนี่ย เนี่ยอยู่ในวงกลมนี้หมดเลย หญิงชอบ เลี้ยงปลา อ่าไม่เหมือนกันแล้วจอยชอบกินองุ่นนอกวงกลมมามดชอบกินขนุนอ่าเราก็ตั้งแบบนี้เลยลูก อ่าทีนี้มาดูทีละวงกลม วงกลมของ ของหญิง ที่ชอบเหมือนกับจอยก็คือชอบกินเผือกอ่า ทีละวงกลมเห็นไหมคะ แล้วก็หญิงชอบวิชาคณิตศาสตร์เหมือนใครลูกเหมือนบุตร อ่า นะคะนั่นดูทีละวงกลม ทีนี้ของจอย ชอบกินองุ่น ไปเหมือนกับมดตรงไหนลูก อ่าตรงนี้ลูกชอบว่ายน้ำเหมือนมด อ่าดูลักษณะดูไปเวียนแบบนี้นะคะว่าวงกลมไปเหมือนของใครอ่าไปตรงกับของใครหรือต่างกับของใคร แบบนี้นะคะอยู่ในวงกลม ของมดเนี่ย จะชอบวิชาคณิตศาสตร์เหมือนหญิง แต่หญิงเนี่ยชอบกินเผือกเหมือนจอยอ่าดูในวงกลมอย่าสับสนนะคะค่อยๆค่อยๆคิดแล้วค่อยๆดู ในแต่ละวงกลม นะคะถ้าจุดมาแบบนี้ให้เรารู้ก่อนว่าจะเหมือนหรือต่างกันอย่างไร เราจึงจะไปสร้างเป็นแผนภาพความคิดรวบยอดแบบวงกลมได้นะคะเราหาความเหมือนหรือความต่างก่อน แล้วมาสร้าง นะคะแล้วก็อ่านให้ถูกอ่านเป็นความเรียงให้ถูก นะคะ ไม่ยากนะคะน้องๆป ห้า อ่ะนะคะดูมาตอบกันถามกันง่ายๆนะคะ เรื่องใดควรใช้แผนภาพความคิดแบบรวบยอดแบบรวบยอดก็หมายความว่ารวบยอดทั้งสามอย่างที่เราเรียนมาแล้วนะคะทั้งตารางเปรียบเทียบทั้งแบบ หมวดหมู่หรือว่าแบบวงกลมวันนี้นะคะ แผนภาพความคิดแบบรวบยอดเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทหรือสามชนิดที่เรียนมาแล้วนะคะ ทีนี้ตอบคำถามง่ายๆหนึ่งข้อเอง เรื่องใดควรใช้แผนภาพความคิดแบบ ความคิดรวบยอด กอไก่ เหมียวน้อยผจญภัย ได้ไหมลูกนี่มันถึงคดีหรือนิทานนะลูก ขอไข่สิ่งแวดล้อมในสังคม คอควาย อยุธยา แห่งมรดกโลก ข้ององู พาหนะที่ใช้ในการคมนาคม ข้อไหนคะน่าจะเขียนแผนภาพความคิดแบบรวบยอดได้ดีที่สุด น่าจะเป็นข้อไหนคะ ข้อไหนลูก ลองดู ข้อนี้ไง พาหนะที่ใช้ในการคมนาคม นะคะก็เราเรียนมาแล้วและยกตัวอย่างด้วย นะคะ นี่คือความคิดรวบยอดอ่าเราจะเขียนแบบจัดกลุ่ม นะคะ เห็นไหมคะเราเรียนมาแล้ว ได้บทสามอย่าง สามชนิดนะคะเดี๋ยวมาเขียน นี่บอกแล้วว่าอ่า เหมียวน้อยผจญภัยนี้เป็นบันเทิงคดีเป็นทางบันเทิงเห็นไหม สิ่งแวดล้อมในสังคมอยุธยาแหล่งมรดกโลกก็ไม่ใช่ ที่ง่ายที่สุดที่เหมาะที่สุดเหมาะสมที่สุดเลยก็คือ พาหนะที่ใช้ในการคมนาคม นะคะจบนะคะ ความคิดแบบรวบยอดสามชนิด นะคะ ทีนี้งาน ครูไม่ให้งานอะไรเยอะเพราะว่าให้น้องทดลองเขียนมาแล้วในคาบก่อนนะคะเป็นการจัดกลุ่มจัดหมวดหมู่นั้นให้เขียนแล้ว ทีนี้ในวงกลม ครูไม่ให้เขียนแต่ครูให้ นักเรียนฝึกเขียนแผนภาพความคิดแบบวงกลม เพื่อทบทวนความรู้อีกครั้งนะคะให้ให้ฝึกเองไม่ต้องส่งงานครูนะคะไม่มีงานเพิ่มเติมอะไรเลยแต่ครูให้น้องฝึกฝึกเยอะๆจะได้ ทบทวนเยอะๆจะได้เก่งๆนะคะได้คล่องทำงานได้คล่องเลย นะคะได้รู้ว่าแผนภาพความคิดเนี้ยเขียนอย่างไรแบบวงกลม อ่านให้คล่อง อ่านแบบไหนเขียนแล้วความเหมือนความต่างอยู่ตรงไหนอย่างไรฝึกฝึกหลายๆครั้งนะคะก็เดี๋ยวก็เชี่ยวชาญก็เก่งนะคะสู้ๆนะคะน้องป ห้า ทุกคนนะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษรเอ็ดดูเคชั่นจำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ